ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการบริหารระบบ ผู้นำที่ไม่เอาไหน มักมุ่งเป็นผู้นำระบบ จนลืมธรรมชาติมนุษย์ ระบบจึงแข็งกระด้าง ขณะที่มนุษย์อ่อนแอลง ผู้นำที่ดีมักมุ่งเป็นผู้นำมนุษย์ จนมักดูแคลนระบบ มนุษย์จึงเจริญอยู่ในความวุ่นวาย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่มักมุ่งเป็นผู้นำความเจริญ พัฒนามนุษย์และระบบควบคู่กันไป ระบบเอื้อมนุษย์ ในขณะที่มนุษย์ให้เกียรติระบบ จึงเจริญอย่างสงบสุขและเป็นระเบียบ